สวัสดีครับ สำหรับ SBITO Brief ประจำวันที่ สอง เดือนตุลาคมนี้นะฮะผมมี สอง ประเด็นมาอัปเดตให้นักลงทุนฟังนะครับ ประเด็นแรกที่หยิบยกมาพูดคุยกันเนี่ยก็คือ ทางสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนนะครับ หรือว่าเรียกย่อๆภาษาอังกฤษก็คือสมาคมก็คือ ไอ เอ เอ นะครับ คาดว่า Set Index นะครับ ปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุด แล้วก็มองว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยปีนี้จะติดลบประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ นักลงทุนจะเห็นได้ว่าช่วงครึ่งปีแรกอ่ะจริงๆตัวเลขที่ออกมากำไรโดยรวมของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยติดลบ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าการที่เขามองว่าทั้งปีจะติดลบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีการฟื้นตัวนะครับ ส่วนแนวโน้มไตรมาสที่สี่เนี่ยก็ยังมีปัจจัยทางการเมืองเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นที่เข้ามากดดันอยู่ นะครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนี่ก็ยังมีประเด็นว่าวันที่ สิบสี่ ตุลาเนี่ยทาง นิสิตทาง เยาวชนเนี่ยเขาก็มีการนัดชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังเป็นปัจจัยที่ยังกดดันอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางสมาคมนักวิเคราะห์เนี่ยเขา แนะนำให้กระจายความเสี่ยง ในหลายๆสินทรัพย์ ก็คือการจัด portfolio ของนักลงทุนเนี่ยควรจะต้องมีหลายสินทรัพย์ โดยเขาแนะนำให้ถือเงินสด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตราสารหนี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้นต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือว่า ลีด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองคำหรือจะเป็นกองทุนทองคำก็ได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือการจัดพอร์ตที่เขาแนะนำนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่านักลงทุนเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหน ส่วนหุ้นที่นักวิเคราะห์ในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยแนะนำตรงกันเนี่ยทาง สมาคมเขาก็ไปหยิบยกมาประมาณ สี่ ตัวนะครับ ก็คือตัว ADVANC ตัว บี ดี เอ็ม เอส ตัว ซี พี โอ แล้วก็ตัว ฮาน่า นะครับ นี่คือประเด็นแรกที่ผมอยากมาอัปเดต ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ เอาผมก็เอาตัว ADVANC มาอัปเดตนะครับ ADVANC เนี่ยเมื่อวานนะครับทาง ซี อี โอ ก็คือคุณสมชัยเนี่ยเขาก็มีการ เปิดเอ่อเปิดการให้บริการ ห้าจี เต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ เขาก็จะมีการตั้งเป้านะครับว่าจะให้บริการ ห้าจี เนี่ย กับประชาชนทั่วไปเนี่ยตั้งเป้าว่าปีเนี่ยจะต้องไปถึงแสนรายก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่งแสน คนที่ใช้บริการก่อน ซึ่งประเด็นนี้ก็ถือเป็น sentiment นะครับ เป็นแนวโน้มที่ดีในการเริ่มหารายได้จากคลื่น ห้าจี ของทาง เอ ไอ เอส ที่ไปประมูลมา แล้วก็เริ่มมีการจะหารายได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบกต้นทุนอย่างเดียว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในมุมมองของเรานะครับ เรามองว่าคลื่น ห้าจี เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เหมือนคลื่น สี่จี นะครับ คลื่น ห้าจี อ่ะ ประโยชน์ของมันจริงๆเนี่ยมันคือการเชื่อม เอ่อ เขาเรียกว่าเชื่อม มันคือการเชื่อม เอ่อ Internet of Things มันคือการเคลื่อนระหว่างอุปกรณ์กับอุปกรณ์นะครับซึ่งมันจะเป็นประโยชน์จริงๆเนี่ย ผมคิดว่ารายได้หลักๆมันจะมาจากลูกค้าองค์กรเป็นหลัก ลูกค้าที่เป็น ทำธุรกิจแล้วต้องการที่จะใช้ ห้าจี เพื่อประกอบการใช้ในธุรกิจนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยแค่คลื่น สี่จี เนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับด้วยความเร็วด้วยอะไรต่างๆเนี่ยมันเพียงพอ แต่ ห้าจี เนี่ยมันมันมันจะดีกว่าก็จริงแต่ว่ามันเกินสิ่งที่ประชาชนจะจ่ายพึงรับได้นะฮะประโยชน์จริงๆรายได้จริงๆหลักๆเนี่ยมันจะมาจากลูกค้าองค์กรซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นความชัดเจนแต่ว่าก็เชื่อว่าในช่วงปีหนึ่งปีถึงสองปีข้างหน้าเนี่ยทาง เอ ไอ เอส หรือทาง ADVANC เนี่ยก็คงจะหารายได้จากลูกค้าองค์กร ในรูปแบบของ ห้าจี มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นอยู่ใน business plan อยู่ในแผนการหารายได้ของทาง เอ ไอ เอส อยู่แล้วนะครับดังนั้น เราก็ยังไม่ได้รวมประมาณการรายได้ ห้าจี เนี่ยเข้ามาในสมมติฐาน เอ ไอ เอส ซึ่งเราก็ coverage อยู่ก็คือเราทำประมาณการแล้วก็อยู่ใน SBITO Recommendation ด้วยนะครับดังนั้นก็เลยยังคงประมาณการไว้เหมือนเดิมแล้วก็มูลค่าพื้นฐานใช้วิธี ดี ซี เอฟ นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดบาทซึ่งก็จะเห็นได้ว่า จริงๆราคาตอนนี้ที่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นๆเนี่ยมันก็ยังมีอัพไซด์อยู่เยอะพอสมควร แต่ทำไมราคามันถึงลงมาเยอะนะฮะในช่วงนี้นักลงทุนหลายท่านอาจจะสงสัย ผมประเมินอย่างนี้นะฮะว่ามันมีด้วยกันประมาณสองประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยคือ คือเรื่องของผลประกอบการที่ปีนี้เราก็จะเห็นว่าครึ่งปีแรกของ ADVANC เนี่ยราคา ผลประกอบการเนี่ย ลดลง year on year ก็คือลดลงเมื่อเทียบรายปีเนี่ยลดลงจริงถามว่าลดลงจากอะไรนะครับลดลงจากหลักๆไม่ได้ลดลงจากจำนวนผู้ใช้นะครับจำนวนผู้ใช้เนี่ยผมคิดว่าลดลงนิดหน่อยแต่เรื่องประเด็นหลักมันจะลดลงจากราคาคิดบริการของทาง เอ ไอ เอส ที่จะเห็นได้ว่าลดลงลดลงจริงนะครับแล้วก็ เอ่อ มันคือเนื่องจากว่าเขาเป็นกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยทางรัฐบาลบางทีก็ต้องการให้ช่วยประชาชนส่วนใหญ่ โดยการลดค่าบริการบ้างนะครับ เป็นลด มีโปรโมชั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนเรื่องนี้มันก็เลยเป็นประเด็นกดดันในฝั่งรายได้ของ ADVANC มันเลยทำให้ผลประกอบการลดลง และปีนี้ก็คงจะลดลงถึง ไตรมาสสามก็ยังน่าจะยังไม่ค่อยดีนะครับแต่ในในแง่ไตรมาสคือเมื่อเทียบ Q on Q เนี่ยมันจะเริ่มฟื้นตั้งแต่ คิว สาม เป็นต้นไปนะครับก่อนที่จะเริ่มกลับมาใกล้เคียงระดับปกติเนี่ยปีหน้านะครับดังนั้นเนี่ย ADVANC มันเลยราคามันเลยไม่ค่อย outperform ในช่วงที่ผ่านมารวมถึง กลุ่มนี้เนี่ยจริงๆเป็นกลุ่มที่นักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยถือหุ้นเยอะนะครับ แล้วช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าต่างชาติเนี่ยขายหุ้นไทยไปเยอะซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ากลุ่มหลักๆไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่า กลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยมันต้องโดนต่างชาติขายอยู่แล้วนะฮะสองประเด็นเนี่ยเป็นสองประเด็นหลักที่ทำให้ราคาไม่ outperform แต่เชื่อว่า ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ย downside ก็คือ แนวโน้มที่จะลงเนี่ยผมคิดว่าเริ่มจำกัดมากมากขึ้นเยอะเลยนะครับก็ถือเป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับส่วนกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ย หลังจากที่เมื่อวานนะครับเริ่มมีการกลับมาใช้กฎเกณฑ์ short sell เหมือนเดิมละ แต่ว่าจะเห็นได้ว่า ตลาดเนี่ยก็มีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ แต่ตลาดสามารถปิดบวกได้เนี่ย เราก็ถือว่าเป็น sentiment ที่ดีนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูดูไปอีกสักระยะหนึ่งคือ สามถึงห้า วันว่าจะสามารถยืนบริเวณนี้ได้ไหมนะครับถ้ายืนบริเวณนี้ได้เนี่ยมันก็จะยังมีประเด็นกดดันที่อาจจะ เข้ามาในอนาคตก็คือเรื่องของการเมือง กับเรื่องของตัวเลข เอ็น พี แอล ในช่วงไตรมาสสามที่กลุ่มธนาคารก็จะประกาศนะครับประมาณ ตั้งแต่เดือนหน้านะครับเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย นะครับสองประเด็นเนี่ยยังเป็นเป็นประเด็นกดดันอยู่แต่ถ้าสองประเด็นนี้เริ่ม คลี่คลี่คลายลงไปเมื่อไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดบ้านเราเนี่ย จะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ Morning Brief วันนี้เนี่ยก็เลือกมาสามตัวก็คือมีตัว Workpoint นะครับ ซี บี จี แล้วก็ ซี พี เอ็น คะแนนทาง SBITrade เอ ไอ Workpoint เก้าสิบเอ็ด ซี บี จี แปดสิบเก้า แล้วก็ ซี พี เอ็น ยี่สิบเจ็ด นะครับส่วน Top Pick วันนี้ก็เลือกตัว ซี พี เอ็น มานะครับรายละเอียดเนี่ย รายละเอียดที่ลึกๆเนี่ยสามารถไปอ่านได้ที่ SBITO Security นะฮะแต่คร่าวๆแล้วกันก็คือ คิว สอง เนี่ยเขาโดนกระทบมาหนักจากมาตรการล็อกดาวน์ที่ปิดห้างละแต่ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยกลับมาเปิดห้างได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มฟื้นขึ้น รวมถึง มาตรการภาครัฐต่างๆเนี่ยเชื่อว่าจะออกมากระตุ้นการบริโภคในประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นบวกกับกลุ่ม commerce กลุ่มที่ มีรายได้อ้าง สอดคล้องกับการบริโภคในประเทศอย่าง ซี พี เอ็น เนี่ยเป็นต้นนะครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ